ครับมาดูเหรียญ เก่านะครับเหรียญเกือบ100 ปี ลักษณะเหรียญปั๊ม ข้างกระบอกอันนี้เหรียญกลมนะครับ หลวงปู่ขาววัดหลักสี่นะครับอันนี้ หลวงพ่อบ้านแหลมนะครับ เกจิ ดังๆยุคนั้นปลุกเสกนะช่วง2460 2469เป็นเหรียญที่หายาก ประวัติ ไม่มีรูปภาพเพราะฉะนั้นการปลอมแปลงหรือการเลียนแบบก็มี พร้อมหนังสือพระนะครับหนังสือพระยุค 2515 เป็นต้นมา ก็มีทั้งเก๊ทั้งแท้ปนกันนะ เพราะว่าประวัติที่ผลิตเหรียญในยุคนั้นไม่ได้มีการบันทึกชัดเจนว่าใครผู้ผลิตมีแต่คำบอกเล่า ต่อๆกันมาแต่คนโบราณไม่ค่อยโกหกนะ ผมว่าประวัติก็น่าจะมีเขาโครงความจริง ก็จะมีแต่งเสริมเติมแต่งนิดหน่อยนะครับ เราก็หาของเก่าตามประวัติ ที่พอจะหาได้เหมือนพระสมเด็จวัดระฆังก็มีประวัติก็มีความจริงอยู่ ส่วนหนึ่ง แต่ลักษณะแท้ทันก็ต้องพิสูจน์ตามหลักวิทยาศาสตร์ที่พอพิสูจน์ได้การแยกโลหะ ความเก่าโลหะการเกิดออกไซด์ต่างๆสนิมโลหะขบวนการผลิตวิธีการผลิต แต่ของปลอมก็มีทั้งเหรียญหล่อเหรียญอะไรฮะแต่เราต้องรู้ ต้องแยกให้ออกว่าเหรียญปั๊มกับเหรียญหล่อ แต่ปลอมได้ละเกือบ 100% นะฮะแต่ว่าปลอมไม่ได้เหมือนหรอก ที่ผมศึกษามาเทียบทุกเหรียญที่มีอยู่ที่ลักษณะตามหนังสือตามอะไรฮะ ก็จะก๊อปปี้ทั้งแกะบล็อกใหม่ มีทั้งแกะบล็อกใหม่แล้วก็ ทั้งหล่อเวียงหล่อเวียงก็จะดูยาก นิดนึงถ้าดูไม่เป็นผิวโลหะ แต่ลักษณะพิมพ์ทรงจะเหมือนกันเกือบ 100% ถ้าหล่อเหวี่ยงนะครับ แต่เหรียญปั๊มจะก๊อปปี้ได้ไม่เหมือน 100% ที่แน่ๆหูเหรียญจะต่างออกไปนะหูเหรียญส่วนใหญ่ถ้าเหรียญก๊อปปี้จะไม่เรียบร้อย ทุกชนิด เหรียญทุกชนิดเลยถ้าไม่ใช่ เหรียญแท้หูเหรียญจะ ไม่เรียบร้อยไม่สวยงามไม่ได้รูปส่วนหรือว่าไม่ได้รูปทรงนะครับ อันนี้เพื่อนมาดูนะเหรียญปั๊มข้างกระบอก สันนิษฐานจากความเก่านะครับที่ผมศึกษาความเก่าพิมพ์ทรงเป็นเหรียญหายากนะครับเพราะเหรียญเกือบ100 ปี เอามาดูเหรียญหลวงพ่อขาวก่อน หลวงพ่อขาว2469นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ เหรียญเก่าก็จะมี การเก็บรักษาไม่ได้เก็บในสูญญากาศ เก็บสภาพแวดล้อมทั่วไปก็จะมีสนิมเกิดขึ้นนะเพราะเหรียญเกือบ100 ปี98 ปี ถ้าเหรียญนี้เป็นเหรียญบล็อกแรก คือเหรียญบล็อกแรก จะแกะใหม่หรือเป็นบล็อก master แรก จะแท้หรือไม่แท้ถ้าแกะใหม่ก็จะก๊อปปี้ได้ไม่เหมือนกันนะ ถ้าเราถอดจากเหรียญนี้ก็จะได้ไม่ 100% ผิวเหรียญไม่เหมือนตำหนิเดิมไม่เหมือนตำหนิที่เกิดจากบล็อกแม่พิมพ์ตอนปั๊มเหรียญไม่เหมือน ตัวหนังสือความคมการแกะ ฝีมือช่างไม่เหมือนจะมีความเพี้ยนนะครับ อันนี้ดูความเก่าธรรมชาติจากลักษณะสนิมนะครับให้เพื่อนดู อันนี้ ถ้าเหรียญนี้ทัน ก็ถือว่าโชคดีนะ ก็ดูความเก่าได้แค่นั้นนะฮะ แล้วก็เทียบถ้าวิทยาศาสตร์ก็ไปแยกธาตุดูว่า ลักษณะทองแดงมีการปนเปื้อนสอดคล้องกับยุคสมัยนั้นไหมใครเป็นผู้ส่งออกส่วนใหญ่จะเป็นสหรัฐนะฮะส่งออกทองแดง ถ้าทองแดง ยุคนั้นก็จะมีโรงปั๊มเป็นโรงกษาปณ์โรงปั๊ม มีเครื่องมือปั๊มนะฮะที่นำเข้าจากอังกฤษ ปั๊มตัดข้างกระบอก แต่มีหลายรูปทรงนะฮะทำได้หลายรูปทรง วิไลพ่อช่างก็มีเครื่องกลึง เพราะฉะนั้นการกลึงก็น่าจะทำได้การตัดด้วยมือการตัดเหรียญด้วยมือเป็นเครื่องตัดด้วยมือ แต่เลื่อยฉลุนี่ผม <laughs> ไม่แน่ใจนะครับแต่อันนี้เป็นเหรียญปั๊มตัดข้างกระบอก ดูความคมของเหรียญนะครับเพื่อนๆดู กล้องไม่ค่อยชัดนะดูตัวหนังสือดูความคมความเก่าโลหะแต่ความเก่าสนิมนี่ จะทำปลอมได้ยากหน่อยเพราะว่า ความเก่าธรรมชาติ ความเก่าจากการกัดน้ำยาก็มีนะครับก็จะไม่ค่อยเหมือน พระร้อยปีก็จะมีความเก่าการชำรุด ถ้าพระไว้วางไว้ในอากาศธรรมชาติสมัยก่อนเหรียญไม่ค่อยมีราคานะครับ เห็นไหมครับตัวหนังสือลวดลายฝีมือ ให้เพื่อนดูนะครับ หูเหรียญสำคัญนะครับหูเหรียญถ้าร่องรอยเดิมถ้าเป็นหูเหรียญแท้เดิมติดมาก็จะดูง่าย ส่วนใหญ่หูเหรียญ เหรียญก๊อปปี้เหรียญถอดก็จะไม่ค่อยสวยนะครับจะมีร่องรอยการชำรุดการเส้นซ้อนอันนี้ขอบข้าง ขอบข้างจะมีเรียบนะครับเพราะ เขาจะตัดเหรียญก่อนแล้วก็ไปปั๊ม กระบอกก็คือกระบอกบังคับพิมพ์ไม่ให้เหรียญเขยื้อน เพราะฉะนั้นถ้าตัดได้พอดีก็ จะปั๊มก็จะมีการปิ้นนิดหน่อยนะครับเนี่ย ไปกระแทกกับบล็อกที่บังคับไม่ให้เหรียญขยับ นะครับก็จะมีความเรียบเห็นไหมครับ คือประวัติไม่มีการบันทึกผมยังหาหลักฐานไม่ได้ว่าใครเป็นผู้สร้างโรงกษาปณ์หรือที่ไหนไม่รู้สมัยนั้นมี ร้านห้างเตียนเซ้นแต่ไม่รู้ว่าเขามีเครื่องปั๊มแบบไหนหรือเครื่องตัดแบบไหนนี่ผมยังหาข้อมูลไม่ได้ เพื่อนดูนะครับ สนิมโลหะลักษณะทองแดงสนิมโลหะ ความเก่าพระอายุ98ปี เห็นไหมครับ กล้องไม่ค่อยชัดนะ เห็นไหมครับจะมีร่องรอยแม่พิมพ์ ที่รอยตัวปั๊มจะไม่พอดีกับเหรียญที่ตัดแล้วก็มาปั๊มนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีลักษณะ ไม่พอดีเป๊ะก็จะเห็นร่องรอย เนี่ยขอบข้างปั๊มกระบอกอาจจะมีอยู่จริง นะครับอันนี้ลักษณะเหรียญเก่า ที่มีความเก่าของโลหะ เป็นบล็อกแรก เป็นบล็อกที่ไม่ได้ผ่านการก๊อปปี้นะครับเป็นบล็อก ลักษณะเป็นพระ ไม่ได้ก๊อปปี้คือเป็นบล็อกปั๊ม จากบล็อก master ลักษณะ นะครับอันนี้ดูเหรียญแรกเหรียญที่สองนะครับ หลวงพ่อวัดบ้านแหลม เหรียญในตำนานนะครับ เนี่ยลักษณะทองแดงเก่า ผมยังไม่ได้ไปแยกธาตุนะยังหาทุนไม่ได้ให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวผมจะไปแยกธาตุให้ดูว่ามันสอดคล้องกับทองแดงในยุคนั้นไหม2460 69แต่ลักษณะเหรียญสวยเก่านะครับเป็นเหรียญปั๊ม เหรียญปั๊ม จากบล็อก master ก็จะก๊อปปี้ได้ไม่ 100% ถ้าจะจับผิดกันก็หาเหรียญที่มีอยู่ในตลาดเอามาดูทุกฝีมือมาเทียบดูก็จะจับผิดได้มันจะมีจุดตำหนิ ก็เรียกจุดตำหนิร่วมที่ทุกคนพยายามก๊อปปี้นะครับ เหมือนหลวงพ่อกันก็จะมีหางแตกอะไรพวกนี้ เขาเรียกตำหนิร่วมที่พยายามก๊อปปี้หรือสร้างขึ้นใหม่ แต่บล็อก master มันจะเป็นตำหนิที่เกิดจากแม่พิมพ์ชำรุดเพราะฉะนั้นมันจะดูง่าย ตำหนิร่วมเพื่อนๆเล่นเกมจับผิดก็ได้เหมือนเด็กอะ ไปหาจุดตำหนิร่วมแต่ละเหรียญเอามาเทียบกันดูแต่ละฝีมือก็จะรู้ว่าเหรียญไหนก๊อปปี้จากเหรียญไหน ผมว่าไม่ยากนะแต่ว่าเหรียญ <laughs> คือหายากเหรียญแท้หายาก ก็ต้องโชคดีถึงจะได้มานะเป็นโชคนะครับของพวกนี้ ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน <laughs> เราไม่รู้เพราะเหรียญผ่านกาลเวลาเกือบ100 ปี ไม่รู้อยู่กับใครบ้าง เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องโชคนะครับ เพราะฉะนั้นเขาถึงทำปลอมง่ายดีไง ก๊อปปี้แกะใหม่ ก๊อปปี้คือเป็นแกะคัดลอกแกะใหม่เลยเลียนแบบแกะใหม่ไม่ใช่ว่าก๊อปปี้ถอดจากเหรียญคือ คัดลอกรูปทรงแล้วก็ไปแกะใหม่แล้วก็ปั๊ม ปั๊มก็จะมีความไม่เรียบร้อยหลายอย่างเกิดขึ้น อันนี้เป็นเหรียญปั๊มข้างกระบอกของพ่อวัดแหลมนะครับนี่เพื่อนดู เหมือนกับเหรียญเนี่ยเห็นไหมครับจะมีเศษ ร่องรอยการปั๊มนี่ขอบเหรียญ บล็อกแม่พิมพ์ ความบล็อกมาสเตอร์จะแท้หรือเก๊หรือจาก สร้างขึ้นใหม่แล้วไปปั๊มไม่มีใครคัดลอกใครได้ 100% นะครับ สมมติใครจะมาคัดลอกเหรียญนี้เอาไปก็ไม่ได้ 100% ไม่ว่าใช้เครื่องมือยุคไหน ก็ทำได้แค่ระดับหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเหรียญขอบข้างปั๊มกระบอกให้เพื่อนดูครับ เหมือนหลวงพ่อวัดหลักสี่เนี่ยพระยุคใกล้เคียงกัน เห็นไหมครับ เนี่ยจะมีร่องรอยการปั๊มมาจากฝีมือ การปั๊มจากเครื่องลักษณะเดียวกันเห็นไหมครับมีจะขอบมี เนี่ยขอบไม่พอดีนะครับ กับแม่พิมพ์ คือเขาจะตัดเหรียญก่อนแล้วไปปั๊มนะตามหลักการที่ผมศึกษามา นี่เพื่อนๆได้ศึกษานะครับเป็นเหรียญหายาก แล้วแต่ศรัทธานะครับใครมีราคาเท่าไหร่นี่ผมไม่ทราบว่าเขาเช่าหาเท่าไหร่จริงๆแล้วแต่ใครจะตั้งนะครับ ก็เป็นแนวทางศึกษาว่าผมว่ามีอยู่จริงพระ ตามประวัติบอกเล่าจาก หนังสือพระจากอะไรครับมีความจริงอยู่แต่ไม่อาจจะไม่ 100% แล้วแต่ใครจะแต่งเติมอะไรนะ แต่เหรียญก๊อปปี้มีแน่นอน พระ มีราคาพระเก่าเขาก็ก๊อปปี้ง่ายดีครับก็จะไม่รู้เราก็ต้องหาด้วยหลักการวิทยาศาสตร์ ความเก่าโลหะ ประวัติการสร้างเทียบเคียงแล้วก็ดูขบวนการผลิตวิธีการผลิตว่า หลักการผลิตเขาทำอะไรยังไงเราจะจับผิดตรงไหนนะครับ อันนี้เป็นเหรียญปั๊มข้างกระบอกแน่นอน เนี่ยมาจากวิธีการปั๊มร้านเดียวกัน ความเก่านะครับ ครับเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ด้วยผมจะหาเงินไปแยก โลหะให้เพื่อนๆดูนะครับเป็นกรณีศึกษาใครศรัทธาจะได้เช่าหา เอาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจคนเรานะครับ แล้วแต่ศรัทธาใครนะครับ ครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆเดี๋ยวผมจะไปแยกธาตุให้ดูนะครับ